สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมป่ากระเจี๊ยบเขียวกันนะคะ อันนี้ก็เพิ่งตัดหญ้านะคะ กับบรรยากาศยามเย็นนะคะที่บ้านพี่เกษตร ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ ก็กำลังติด ช่อดอกนะคะ ตอนนี้ก็จะมีราคานะคะ สำหรับกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวนี่ช่วงหน้าฝนนี่ก็จะไม่มีโรค อะไรมากมายนะคะ คือแค่เราสละที่ปลูกเขา อันนี้ก็เนื้อที่ประมาณ2 งานนะคะทุกคน ที่มองเห็นไปด้านซ้ายนั่นก็จะเป็นข้าวโพดแป้งนะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ